สวัสดีครับกับผมร้อยโททัชชัยช่างเอกวงศ์ครับ ตำแหน่งในที่ตั้งปกติเป็นนายทหารปฏิบัติการจิตวิทยาอยู่ที่กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีปัจจุบันช่วยราชการอยู่ที่ชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขจังหวัดปัตตานีครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นชีวิตผมยังไม่ได้เป็นทหารของพระราชา ชีวิตผมเป็นวิทยากรลูกเสืออยู่ที่จังหวัดสระบุรี เติบโตมามีคุณวุฒิไปเรื่อยๆ จนมีอยู่วันหนึ่งได้เข้ารับการอบรม หลักสูตรผู้ช่วยหัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรมหรือหลักสูตรสามท่อนจัดที่ค่ายลูกเสือเพชรบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ผู้อำนวยการฝึกของผมชื่อนายกองตรีเจเลสัตยลักษณ์ และหลังจากนั้นผมก็มาฝึกงานที่ค่ายลูกเสือเพชรบุรีรัมย์มีอยู่ หลักสูตรหนึ่ง ที่ผมเป็นวิทยากร ผมได้ เห็นครูป๊อตครั้งแรก ครูป๊อตเป็นผู้หญิงที่ สามารถยืนพูดตั้งแต่หกโมงเย็นที่ผมจับเวลานะครับ ไปจนถึงเที่ยงคืนครึ่งได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมาก วันนั้นครูป๊อตบรรยายในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณขององค์พระมหากษัตริย์ ท่านสามารถพูดได้และก็เรียงร้อยได้อย่างสละสะสวยงดงาม ครูปั๊มเป็น ลูกของครูป๊อตและก็ครูเจเลก็ได้รู้จักกับครูปั๊มและครูป๊อตในวันนั้น เวลาผ่านไปครับ สิบปีผมเติบโตจากการเป็นลูกเสือขึ้นมา เป็นนายทหาร ในวันนี้ และผมได้กลับมาเจอกับครูป๊อตและครูปั๊มอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่ที่บ้าน ของครูป๊อตและครูปั๊มที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่กลับมาเจอที่จังหวัดยะลาวันนี้ผม มาในฐานะลูกศิษย์ของครูป๊อตและครูปั๊มในสิ่งที่ ครูป๊อตได้พร่ำสอนบอกทุกคนในประเทศไทย ผมถือว่าเป็นอัญมณีเม็ดงามที่ลูกหลานของเราควรจะรับรู้และรับทราบถึงบุญคุณขององค์พระมหากษัตริย์ในประเทศไทยและผมสัญญาว่า ต่อจากนี้ ผมจะนำสิ่งที่คุณครูป๊อตและคุณครูปั๊ม ได้พร่ำสอนตลอดห้าวันนี้ นำไปบอกเล่าให้ลูกหลานเราฟังมาวันนี้ผมได้รับประสบการณ์และได้รับความรู้ไปอย่างมากมาย เรื่องบางเรื่องเป็นสิ่งที่ผมทราบอยู่แล้ว แต่เรื่องบางเรื่องก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์เชิงลึก มันทำให้ผมได้ทราบมากขึ้นจากหลักฐานที่เป็นหลักฐานเชิงลึกจริงๆ หลักฐานเชิงลึกมันสามารถที่จะนำไปประกอบเพื่อที่จะทำให้สิ่งที่พูดออกไปนั้นมีน้ำหนักมากขึ้น สุดท้ายนี้ผมอยากจะให้ครูป๊อตและครูปั๊มนะครับสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีแรงที่สมบูรณ์ และผมสัญญาว่าผมจะเป็นอีกแรงหนึ่ง ที่จะช่วยเผยแพร่ประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณขององค์พระมหากษัตริย์ที่มีต่อชาติบ้านเมืองเรา ต่อไปจนกว่าผมจะหมดลมหายใจครับ